สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เดี๋ยวเดี๋ยวส้มใจเย็นๆเป็นอะไรทำไมไม่พาคุณผู้ชมเข้าสู่รายการก่อน
โอ้ โอ้โหพี่ยูคือหนูไม่ไหวตอนนี้คือหนูแบบว่าแสบคอแสบหน้าแสบจมูกไปหมดหนูว่าฝุ่นฝุ่นแน่ๆพี่ยูช่วงนี้นะหนูมองไปทางไหนทางนู้นก็ฝุ่นหนาทางนี้ก็ฝุ่นหนาแสบคอหนูว่าอากาศมันเป็นมลพิษอะค่ะ
อืม เออเออพี่เห็นด้วยเพราะว่าพี่ก็รู้สึกได้ว่าแบบมันระคายเคืองตาเนาะแล้วก็หายใจไม่ค่อยสะดวก และยิ่งช่วงนี้นะ อากาศที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยและยิ่งลมนิ่งๆนะฝุ่นก็ยิ่งเยอะส้ม โดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รู้จักไหม
ชัวร์
มันขนาดจิ๋วแล้วก็เล็กมากๆนะ สามารถเข้าสู่ปอดได้เลยนะส้ม
วันนี้พี่ยูเราก็เลยจะมีเคล็ดลับป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากกรมอนามัยมาฝากทุกคนค่ะว่าแต่มีอะไรบ้างพี่ยู
ง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชม อย่างแรกนะคะ ควรที่จะปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดค่ะ แล้วก็หมั่นทำความสะอาดที่พักนะคะ หรือว่าจัดทำห้องปลอดฝุ่นค่ะ
อย่างที่สองค่ะพี่ยูให้โหลดแอปเช็คค่าฝุ่นไว้เลยค่ะเช่น แอร์ โฟร์ Thai Air บี เค เค หรือว่า Life D นะคะจะได้เช็คค่าฝุ่นทุกวันก่อนออกจากบ้านถ้าจำเป็นต้องออกไปทำกิจกรรมข้างนอกเนี่ยช่วงที่ค่าฝุ่นสูงนะคะก็ต้องใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นทุกครั้งเช่นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์หรือว่าหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ย้ำว่าทุกครั้งเลยนะคะที่ออกจากบ้าน
ต้องไปหาซื้อหน้ากากติดบ้านไว้แล้วเนี่ย แล้วเราก็ควรที่จะช่วยกันลดกิจกรรมต่างๆ ที่จะทำให้เกิดฝุ่นเพิ่มค่ะ อย่างเช่นการจุดธูป ปิ้งย่าง เผาใบไม้ เผาขยะ หรือว่าแม้แต่การสูบบุหรี่นะคะ รวมไปถึงควรตรวจเช็คสภาพรถเป็นประจำด้วยค่ะ
อีกข้อที่สำคัญนะคะพี่อยู่คือปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของระดับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะแบ่งตามสีต่างๆค่ะ
อืม
โดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะเช่นเด็กเล็กผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์คนที่มีโรคประจำตัวทางระบบหายใจค่ะอย่างเช่นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคหอบหืดและโรคหัวใจค่ะหรือว่าจะมีคนที่ทำงานกลางแจ้งนะพี่ยูต้องปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดค่ะ
เอ๊ะกลุ่มสวยอย่างเราเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงไหมส้ม
เสี่ยงพี่ยูตอนนี้แสบจมูก
และถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่ามีอาการผิดปกตินะคะ สามารถเข้าไปประเมินอาการหรือว่ารับคำแนะนำการดูแลตนเองเบื้องต้นค่ะ ผ่านช่องทาง โฟร์ Health พี เอ็ม สองจุดห้า หรือคลินิกมลพิษออนไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ และถ้าหากว่ามีอาการรุนแรงมากอย่างเช่นแน่นหน้าอกหรือว่าหายใจลำบาก แล้วก็เหนื่อยง่ายนะคะ ก็ควรที่จะรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเคล็ดลับที่เรานำมาฝากในวันนี้ทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาว Health Review ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับความรู้สุขภาพใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ
แสบฝุ่นมากเลยค่ะ
เออเช็คค่าเช็คค่าฝุ่นสิ ไหนดูสิ
พี่ยูมองไม่เห็น
ลองลองดูของพี่ ส้ม
มองไม่เห็นค่ะ
โอเค